สิเสียวใจ รับไว้ดูปอยโคปอนคิดหัวปอดได้เด้อคิดหัวสาวหมอลำคนจน จะกล่อมแฟนให้คลายมองมนโชคดีทุกคน เด้อแฟนจ๋า แฟน ธิดาดาวดวงไม้สวัสดีค่ะ
ขาย Power Amp NPE นะครับในตระกูล เอ็กซ์ แอล Series รุ่น เอ็กซ์ แอล หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ปกติขายอยู่ที่ราคา ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้จัดไปเลยนะครับ ราคาพิเศษ ห้าพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ส่งฟรีแบบโอนนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมนะครับอ่ะหลายท่านก็อาจสงสัยนะครับว่าทำไมถึงจัดราคาพิเศษให้นะครับ Power Amp ตัวนี้นะครับมีตำหนิจุดจุดหนึ่งนะครับ นั่นก็คือไฟนะครับ ไฟโหมด Protect นะครับ ขาดไปหนึ่งหลอดนะครับนี่ ไฟ Protect เวลาเปิดปิดนี่ขาดไปหนึ่งหลอดหนึ่งหลอดนะครับอ่าแบบเปิดทดสอบดู นะครับ นะครับ อาการก็ประมาณนี้ นะครับ อาการก็ประมาณนี้ นะครับ เปลี่ยนหลอดไฟนะครับ อันนี้ก็ประมาณ สิบห้า บาทนะครับ แต่ทางร้านเปลี่ยนไม่เป็นนะครับ <laughs> ก็เลยไม่ได้เปลี่ยนให้ นะครับ ไม่สามารถจะเปลี่ยนได้นะครับ กลัวเปลี่ยนแล้วมันไม่เหมือนเดิมนะครับ กลัวไป โดนจุดอื่นนะครับ หลอดไฟนะครับ สิบห้า บาทเท่านั้น ลดไปเลยนะครับ สามร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ ส่งฟรีแบบโอนนะครับ ส่วนการใช้งาน นะครับ การใช้งานก็นะครับ มาลองดูนะครับ ว่าการใช้งานเป็นอย่างไร เปิดปิดเครื่อง อ่า ดีเลย์ทำงานนะครับ ตัวนี้ไฟแค่ขาดเฉยๆนะครับ เวลาเปิดปิดเสียงไม่มีเสียงตุ๊บเสียงตับแน่นอนนะครับ แล้วก็เสียงจี่เสียงฮัมนะครับ ไม่มีนะครับ ไม่มีนะครับ อันนี้เป็นตู้ สิบห้า นิ้วนะครับ แล้วก็ส่วน volume นะครับ ส่วน volume ไม่คอกไม่แคกนะครับ ไม่คอกไม่แคกนะครับ ในช่องที่หนึ่ง ช่องที่สอง อ่า ไม่คอกไม่แคกเหมือนกันนะครับ อ่า บิดดูทดสอบแล้วไม่คอกไม่แคกนะครับ อ่า ทีนี้นะครับ มาดูไส้ในกัน ไส้ในนะครับ ก็ถือว่ายังสภาพสวยๆเดิมๆเลย นะครับ ยัง อ่า สภาพสวยๆจากบริษัทเลยนะครับ ยังสภาพเดิมๆนะครับ แผงวงจรนะครับ ก็ยังกิ๊กๆนะครับ ยังไม่มีคราบสนิม นะครับ อ่า ปัดฝุ่นเล็กน้อยก็ใช้ได้การแล้วครับ หม้อแปลงเดิมๆนะครับ หม้อแปลงเดิมๆ สติกเกอร์อยู่ครบ พัดลมระบายความร้อนสองตัวนะครับ ทำงานปกติทุกตัว นะครับ อันนี้ก็คือสภาพด้านในนะครับ ทีนี้มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็อ่าเป็นแบบทั้ง อ่าภาค Input นะครับ เป็นมีให้ jack phone มาให้ สอง คู่นะครับ แล้วก็โหมดในการเลือกเล่นนะครับ มีสเตอริโอ อ่ามี parallel มี ground นะครับ แล้วก็มีอะไรอีก อ่ามี bridge นะครับ แล้วก็ภาคสัญญาณ Input ก็คือ jack phone นะครับ แล้วก็อ่าภาค Output นะครับ มาให้ทั้งแบบ อ่า speakon นะครับ speakon หนึ่งคู่ซ้ายขวาแล้วก็แดงดำนะครับ อยู่ครบทุกตัวนะครับ ไม่มีหักไม่มีงอนะครับ แล้วก็ฟิวส์นะครับ สายไฟเบอร์ใหญ่นะครับ สภาพยังสวยๆ กิ๊กๆเลยนะครับ มีตำหนิแค่จุดเดียวก็คือไฟ power นะครับ หรือไฟจุดนี้นะครับ เวลาเปิดปิดเครื่องเนี่ยไฟแจ้งสถานะนี่ตัวนี้มันขาด นะครับ การใช้งานปกตินะครับ ไม่มีผลต่อเสียงนะครับ เอามาทดสอบกันดูในแต่ละช่องนะครับ ช่องที่หนึ่ง อันนี้ช่องที่หนึ่งนะครับ ต่อไปช่องที่สอง อ่ะเพลงนี้ สักครู่นะครับ อ่าช่องที่สอง ไฟทุกอย่างนะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นปกตินะครับนี่ช่องที่สองก็ใช้ปกติ ช่องที่หนึ่ง นะครับ มีตำหนิแค่จุดจุดนี้จุดเดียวนะครับ ห้าพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ห้าพันสองร้อย บาทเท่านั้นส่งฟรีแบบโอนนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิม นะครับ สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้ที่ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า นะครับ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า นะครับ ร้านสมจัน ซาวด์นะครับ บ้านเครื่องเสียงกลางแจ้ง รับได้ตีเทิร์นของเก่าแลกของใหม่นะครับ
น้อยก็ส่งเสริม อุ้มชูเรื่องให้ปังไป ขอบคุณอีกครั้ง แรงเชียร์และก็กำลังใจ ขอบคุณทั้งพวงมาลัยรางวัลเคยให้ ซึ้งใน